ในบ้านพักส่วนตัวอันเงียบสงบพลตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์จุดธูปหอมบูชาหน้าหิ้งพระให้พ่อผู้ล่วงลับอย่างนอบน้อมควันธูปลอยกรุ่นขึ้นสู่เบื้องบนมุมปากเขายกยิ้มเล็กน้อยพลางกระซิบกับรูปถ่ายของพ่อผู้จากไปว่าคุณพ่อครับโปรดคุ้มครองลูกด้วยจากคมกริชกำลังพาคุณแม่ไปซื้อกล้วยน้ำว้าหวีสวยที่สุดมาถวายคุณพ่ออยู่นะครับเดี๋ยวแม่กลับมาพวกเราทั้งบ้านก็จะพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันสำหรับผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอย่างเขาคือกล้วยหวีอันเป็นเครื่องเซ่นบูชาที่กล่าวถึงนั้นตอนนี้มันได้แหลกเละภายใต้รองเท้าบูทของคนที่สวมเครื่องแบบตำรวจที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาเองและในห้องขังอันเย็นเยือกเวลานี้ไม่มีแม้แต่มื้ออาหารพร้อมหน้าพร้อมตามีเพียงเสียงกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งจนแทบขาดใจของจ่าคมกริชน้องชายของเขานายทหารหน่วยรบพิเศษที่เพิ่งนับวันรอคอยวันลาพักร้อนเพื่อจะกลับมาจุดธูปหอมให้พ่อผู้ล่วงลับตอนนี้เขากอดคุณแม่สมใจที่ใบหน้าเขียวคล้ำร่างกายกระตุกที่หายใจรวยระ เน้นอย่างอ่อนแรงเพราะถูกช่วงชิงยาช่วยชีวิตไปอย่างหมดหนทาง เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้จ่าคมกริชกำลังพาท่านสมใจผู้เป็นแม่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าดรีมคันเก่าคู่ใจซึ่งเป็นของที่ระลึกชิ้นเดียวที่พ่อผู้ล่วงลับทิ้งไว้ให้คุณแม่สมใจนั่งซ้อนท้ายรถกอดตะกร้าพลาสติกสีแดงเอาไว้แน่นราวกับเป็นของล้ำค่าในตะกร้านั้นคือความรักทั้งหมดที่ภรรยาคนหนึ่งมีให้สามีกล้วยน้ำว้าสีทองอร่ามไร้ตำหนิส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวาที่อบอ้วนฉ่ำน้ำธูปเทียนทองกระดาษเงินกระดาษทองชั้นดีและกำยานหอมเกรดพรีเมียมวันนี้เป็นวันทำบุญครบรอบการจากไปปีแรกของสามีเธอตื่นตั้งแต่รุ่งสางเลือกสรรของ แต่ละอย่างด้วยใจพิถีพิถันหัวใจพองโตด้วยความหวังว่าอีกไม่นานจะได้พบหน้าณรงค์ฤทธิ์ลูกชายคนโตทั้งสามคนจะพร้อมหน้าพร้อมตากันเพื่อเตรียมเครื่องสังเวยและอาหารสำหรับทำบุญอุทิศให้พ่อ เมื่อรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าดรีมคันเก่าเลี้ยวเข้าสู่ด่านตรวจตรงสามแยกปากทางเข้าหมู่บ้านเสียงไซเรนก็หวิดหวิวขึ้นมาอย่างกระทันหันฉีกกระชากความเงียบสงบของเช้าตรู่ในชนบทตำรวจจราจรกลุ่มหนึ่งนำโดยจ่าสุวิทย์หัวหน้าชุดผู้ขึ้นชื่อเรื่องความกร่างและเห็นแก่ได้ยืนขวางถนนอยู่สุวิทย์ปรีตาจ้องมองรถคันเก่าก่อนจะเหลือบไปเห็นตะกร้าสินค้าพะรุงพะรังของคุณแม่สมใจด้วยประสบการณ์การออกล่าเหยื่อของเขาทำให้เขาสัมผัสได้ว่านี่คือเป้าหมายที่อ่อนแอถูกข่มเหงได้ง่ายเพื่อหาเงินค่ากาแฟยามเช้าเล็กน้อย คมกริชดับเครื่องยนต์ตั้งขาตั้งรถอย่างใจเย็นแล้วยื่นเอกสารประจำตัวให้ด้วยท่าทีสุภาพในแบบทหาร สวัสดีครับท่านเอกสารรถและใบขับขี่ของผมครบถ้วน ผมกำลังรีบพาแม่กลับไปทำบุญให้พ่อให้ทันเวลาครับขอความกรุณาท่านตรวจสอบให้เร็วหน่อยนะครับ แต่สุวิทย์หาได้สนใจเหตุผลอันเปี่ยมไปด้วยความกตัญญูนั้นไม่เขารับเอกสารของคมกริชมาโบกสะบัดในมือด้วยท่าทางยียวนกวาดตามองอย่างเยาะเย้ยและท้าทาย ทำบุญบ้าอะไรตอนนี้รีบไปไหนกันตาเหลือกตาเปลิ้นขนาดนี้สงสัยจะขนของเถื่อนหรือหนีนี่ล่ะสิใบขับขี่นี่ดูเก่าขาดวิ่นแบบนี้ฉันสงสัยว่าเป็นของปลอมแน่ๆคุณแม่สมใจเห็นลูกชายถูกหาเรื่องอย่างไม่มีเหตุผลด้วยความกังวลว่าจะไม่ทันเวลาทำบุญให้สามีเธอจึงเอ่ยแทรกขึ้นด้วยเสียงสั่นเครือคุณตำรวจครับโปรดเถอะครับพวกเราเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดามาซื้อของทำบุญให้คุณพ่อที่บ้านไม่ได้ค้าขายอะไรเลยนะคะยังไม่ทันที่คุณแม่จะพูดจบสุวิทย์ก็ปัดมือคุณแม่ออกอย่างหยาบคายแล้วเตะตะกร้าพลาสติกที่วางอยู่หน้ารถอย่างแรงการเตะอย่างทารุณนั้น ทำให้กล้วยหวีกระเด็นหลุดออกไปแหลกเละกลิ้งเกลือกอยู่บนพื้นถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นเขายิ้มอย่างเหี้ยมเกรียมพลางเอ่ยถ้อยคำอันเจ็บแสบ ตาแก่ตาย ไปแล้วจะกินอะไรนักหนาถึงได้รีบเร่งขนาดนี้ ตายไปก็จบสิ้นกัน มาอ้างเรื่องงมงายหาผลประโยชน์ ฉันเกลียดที่สุด ไอ้พวกที่เอาคนตายมาข่มขู่คนเป็นเนี่ย คำพูดอันแสนสาหัสนั้น ราวกับน้ำเดือดที่สาดเข้าใส่คมกริชปลุกสัตว์ร้ายที่หลับไหลอยู่ในนายทหารหนุ่มให้ตื่นขึ้น ดวงตาของเขาดำมืดลงข้อนิ้วกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อจนเลือดซิบสุวิทย์ไม่เพียงแต่ดูถูกแม่ของเขาแต่ยังย่ำยีเกียรติของพ่อผู้เป็นที่เคารพ ซึ่งเป็นรุ่นพี่และเพื่อนร่วมงานในเครื่องแบบเดียวกันกับที่สุวิทย์สวมอยู่พายุร้ายกำลังจะเริ่มต้นขึ้นจากความเงียบอันน่ากลัวนี้ คมกริชยืนอยู่ตรงนั้นมือทั้งสองข้างกำแน่นจนกระดูกข้อดังกรอบแกรบพยายามอย่างสุดกำลังที่จะสะกดสัตว์ป่าที่กำลังคำรามอยู่ในอกกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งออกมาจากริมฝีปากล่างที่ถูกกัดแน่น ช่วยยื้อสติสัมปชัญญะสุดท้ายของเขาไว้ได้เขามองตรงเข้าไปในดวงตาของสุวิทย์ผู้ที่ยืนวางท่าผยองด้วยรอยยิ้มมุมปากอย่างท้าทายสายตาของคมกริชไม่สะทกสะท้านคมกริชและแน่วแน่ราวกับปลายดาบในสมรภูมิเสียงของเขาแหบต่ำแต่ดุดันทุกคำพูด คุณเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานผมเคารพเครื่องแบบที่คุณสวมอยู่แต่เครื่องแบบนั้นไม่อนุญาตให้คุณดูหมิ่นพระ ผู้ล่วงลับและยิ่งไม่อนุญาตให้คุณทำลายเครื่องเซ่นบูชาของประชาชน ผมขอให้คุณเก็บกล้วยหวีนั้นขึ้นมาและขอโทษแม่ของผมเดี๋ยวนี้ บรรยากาศรอบข้างราวกับถูกแช่แข็งลูกน้องของสุวิทย์ต่างมองหน้ากันอย่างงุนงง ในอำเภอแห่งนี้สุวิทย์ถูกเปรียบดั่งเจ้าชายคนเล็ก ไม่เคยมีใครกล้าจ้องหน้าเขาแล้วออกคำสั่งได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงชายสวมเสื้อยืดเก่าๆอย่างคมกริชความหยิ่งผยองของคนที่มีอำนาจในมือถูกทำลายอย่างรุนแรงสุวิทย์รู้สึกว่าอำนาจของตนถูกย่ำยีต่อหน้าลูกน้องเลือดร้อนพลุ่งพล่านขึ้นหน้า เขาเลือกที่จะตอบโต้เยี่ยงอันธพาลในคราบเจ้าหน้าที่รัฐ แกกล้ามาออกคำสั่งฉันงั้นเหรอสุวิทย์คำรามดวงตาแดงก่ำที่นี่คำพูดของฉันคือกฎแม้แต่พ่อของแกฟื้นขึ้นมาก็ต้องก้มหัวฟัง พูดจบสุวิทย์ก็ปล่อยหมัดฮุกขวาอย่างแรงเข้าที่กรามของคมกริชหมัดลอบทำร้ายอันต่ำช้าทำให้คมกริชตั้งตัวไม่ทันงนเงินถอยหลังไปเลือดสดๆกระเซ็นออกมาคมกริช คุณแม่สมใจกรีดร้องเสียงลงทิ้งหมวกสานกระโดดเข้าไปกอดลูกชายเพื่อกำบังแต่สุวิทย์อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งแล้วเขายื่นนิ้วชี้ไปที่หน้าคมกริชแล้วตะโกนลั่นมันขัดขืนควบคุมตัวมันไว้เดี๋ยวนี้ซ้อมมันให้สำนึกบ้างตำรวจจราจร อีกสามนายพุ่งเข้าใส่คมกริชราวกับสัตว์ร้ายกระหายเลือด ด้วยทักษะของหน่วยรบพิเศษคมกริชมีความสามารถพอที่จะจัดการคนพวกนี้ได้ภายในไม่กี่วินาที แต่ภาพของแม่ผู้ชราและอ่อนแอทำให้เขาหยุดชะงัก หากเขาตอบโต้กลับการกระทำนั้น จะกลายเป็นความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ทันที และแม่ของเขาจะเป็นคนที่ต้องทุกข์ใจที่สุด เขาปล่อยแขนลงยืนต้านรับการโจมตีด้วยแผ่นหลังที่แข็งแกร่งอดทนต่อการฟาดด้วยกระบองและการเตะอย่างหยาบคายแขนทั้งสองข้างกางออกกอดแม่ไว้แน่นแนบกาย ในความวุ่นวายนั้นมีตำรวจนายหนึ่งผลักคุณแม่สมใจอย่างแรง เพื่อแยกตัวเธอออกคุณแม่ล้มขมำลงบนพื้นถนนลูกรังทับลงบนกล้วยที่แหลก และส้มโอที่บี้แบนการล้มอย่างแรงบวกกับความตื่นตระหนกสุดขีดทำให้หัวใจที่อ่อนล้าของคุณแม่สมใจราวกับถูกบีบรัดเธอเอามือกุมหน้าอกด้านซ้ายใบหน้าซีดเผือดไร้สีเลือดปากอ้าหอบหายใจอย่างยากลำบากจับกุมตัวมันพาไปที่สถานีเดี๋ยวนี้ข้อหาก่อความไม่สงบ สุวิทย์ตะโกนลั่นด้วยน้ำเสียงสะใจและชัยชนะเสียงกุญแจมือเหล็กกระทบกันดังกริกคมกริชถูกบิดแขนไขว้หลังถูกผลัก ขึ้นท้ายรถกระบะอย่างหยาบคายคุณแม่สมใจในตอนนี้ยืนแทบไม่ไหวทรงตัวไม่อยู่ก็ถูกตำรวจสองนายหิ้วปีกกระชากลากถูไปราวกับกระสอบข้าวแล้วโยนขึ้นรถอย่างไม่ใยดีแม้ว่าเธอจะกำลังกุมหน้าอกด้วยความเจ็บปวด รถกระบะเร่งเครื่องออกไปในกลุ่มควันฝุ่นทิ้งไว้เพียงสถานที่เกิดเหตุอันยุ่งเหยิงและสายตาที่หวาดกลัวและกังวลของชาวบ้านริมถนน ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบรรยากาศอึดอัดและอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของอำนาจคมกริช ถูกกด ให้นั่งลงบนเก้าอี้มือข้างหนึ่งถูกล่ามด้วยกุญแจมือติดกับพนักเก้าอี้ แต่ความเจ็บปวดทางกายไม่อาจเทียบได้กับความเจ็บปวดเมื่อเขาเห็นแม่ของตนเองนั่งฟุบอยู่ที่มุมห้อง เหงื่อไหลท่วมตัวหายใจติดขัดเป็นห้วงๆดวงตาของเธอเริ่มเลื่อนลอยสุวิทย์นั่งไขว่ห้างอยู่บนโต๊ะทำงานจุดบุหรี่อย่างใจเย็นสั่งให้ยึดข้าวของทั้งหมดกระเป๋าสตางค์เอกสารและโทรศัพท์มือถือของคมกริชถูกโยนลงบนโต๊ะอย่างหยาบคายตรวจกระเป๋าของยายแก่คนนั้นด้วยท่าทางลับๆล่อๆแบบนั้นฉันสงสัยจริงๆสุวิทย์ออกคำสั่งตำรวจนายหนึ่งกระชากกระเป๋าผ้าเก่าๆของคุณแม่สมใจเททุกอย่างออกมาบนโต๊ะเหรียญเล็กเหรียญน้อยผ้าเช็ดหน้าและยาเม็ดเล็กๆสีขาวขวดหนึ่งกลิ้งออกมา เมื่อเห็นขวดยานั้นคมกริชราวกับคนจมน้ำที่คว้าท่อนไม้ได้เขารู้ทันทีว่านั่นคือยาขยายหลอดเลือดหัวใจฉุกเฉิน ที่หมอบอกให้แม่พกติดตัวไว้เสมอเขาลุกพรวดขึ้นมาดึงกุญแจมืออย่างแรงจนเก้าอี้ไม้ส่งเสียงเอียดอาดน้ำเสียงของเขาแหบพร่าด้วยความหวาดกลัวคุณสุวิทย์นั่นคือยาหัวใจของแม่ผมท่านกำลังมีอาการกำเริบฉุกเฉินคุณดูสิแม่ผมหายใจไม่ออกแล้วได้โปรดให้แม่ผมกินยาแค่เม็ดเดียวเท่านั้น สุวิทย์หยิบขวดยาขึ้นมาหมุนพลิกไปมาดูราวกับเป็นของเล่นเขาเหลือบมองคุณแม่สมใจที่กำลังหดตัวอยู่บนพื้นแล้วมองใบหน้าอ้อนวอนของคมกริชแทนที่จะมีความเมตตารอยยิ้มอันเหี้ยมโหดกลับผุดขึ้นที่มุมปากของเขา ยาอะไรกันวะสุวิทย์หัวเราะหยันฉันรู้วิธีการแกล้งเป็นลมของพวกชาวบ้านอย่างแกดีเพื่อเรียกร้องความสนใจพอมาถึงที่นี่แล้วไม่ว่าหัวใจหรือปอดก็ต้องหยุดนิ่งแล้วฟังคำสั่งฉันทำตัวดีๆสารภาพการขัดขืนซะบางทีฉันอาจจะพิจารณาให้พูดจบเขาก็โยนขวดยาเข้าไปในลิ้นชักโต๊ะทำงานอย่างไม่ใยดีแล้วหมุนกุญแจล็อกดังแกรกอย่างเย็นชาเสียงนั้นดังก้องราวกับเสียงตอกตะปูลงบนโลงศพทำลายความหวังสุดท้ายในการมีชีวิตอยู่ของแม่ชรา คุณกำลังฆ่าคนนะคมกริชคำรามดวงตาแดงกำมีเส้นเลือดปูดโปนน่ากลัวถ้าแม่ผมเป็นอะไรไปผมสาบานว่าจะทำให้คุณชดใช้ด้วยชีวิตนี้โอ้ยังกล้าขู่ฉันในสถานีงั้นเหรอสุวิทย์ปดโบพาแม่ลูกคู่นี้ไปขังแยกกันที่ห้องขังเบอร์ 4ฉันจะรอดูว่าถ้าไม่มียายแก่นี่จะแกล้งป่วยได้นานแค่ไหน ประตูเหล็กหนักอึ้งปิดลงดัง ปัง เสียงลูกกุญแจกระทบกันดังกริกอย่างแห้งแล้งขังแม่ลูกทั้งสองไว้ในความมืดและกลิ่นอับชื้นเป็นการแยกคุณแม่สมใจออกจากยาเม็ดเล็กๆที่อาจช่วยชีวิตเธอไว้ได้ในเวลานี้อย่างทารุณ เพียงไม่กี่นาทีหลังจากถูกขังบรรยากาศอึดอัดในห้องขังบวกกับความตกใจอย่างรุนแรงได้ผลักคุณแม่สมใจเข้าสู่ประตูมรณะเธอทรุดตัวลงในอ้อมแขนของลูกชายร่างกายกระตุกเบาๆใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำจากการขาดออกซิเจนเสียงหายใจของเธอไม่เหมือนเสียงหายใจของคนปกติอีกแล้วแต่เป็นเสียงครืดคราดหายใจติดขัดอย่างเจ็บปวดราวกับเสียงกาน้ำที่เดือดจนน้ำแห้ง คมกริชตื่นตระหนกสุดขีดเขาพุ่งเข้าใส่ประตูเหล็กใช้แรงที่เหลืออยู่ทั้งหมดทุบลงบนแผ่นเหล็กเย็นเฉียบเลือดไหลซิบจากกำปั้นผสมกับหยาดน้ำตาช่วยด้วยครับเปิดประตูแม่ผมกำลังจะตายคืนยาให้ผม เสียงกรีดร้องอันแหบแห้งและเจ็บปวดดังก้องไปทั่วทางเดินของสถานีตำรวจแต่สิ่งที่ตอบรับความสิ้นหวังนั้นกลับเป็นความเงียบอันน่าขนลุกภายนอกประตูที่หนาหนักเสียงถ้วยประชาชนกันดังกริ้งเสียงหัวเราะพูดคุยอย่างสนุกสนานของตำรวจดังแว่วเข้ามาช่างมันเถอะตะโกนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เหนื่อยไปเองคอยดูสิว่าจะแกล้งได้นานแค่ไหน คมกริชทรุดตัวลงข้างประตูอย่างหมดหวังหันกลับไปกอดร่างที่กำลังเย็นลงของแม่ ในขณะที่ความสิ้นหวังและความมืดมิดกำลังปกคลุมห้องกักกันอันสกปรก แต่ในโลกภายนอกพายุอีกลูกหนึ่งกำลังก่อตัวและลุกลามอย่างรวดเร็ววิดีโอสั้นๆที่สั่นคลอนแต่คมชัดพร้อมข้อความประณามว่า หัวหน้าสถานีตำรวจทำร้ายคนไปร่วมงานทำบุญไปทำลายเครื่องเซ่นของแม่เฒ่า ได้ถูกเผยแพร่ไปอย่างรวดเร็วบนโซเชียลมีเดียท้องถิ่นในวิดีโอภาพของคุณแม่สมใจที่ล้มขมำข้างกล้วยที่แหลก และคมกริชที่ถูกตำรวจ 3-4 นายกดลงกับพื้นแล้วรุมทำร้ายได้จุดชนวนความโกรธแค้นของสาธารณชนอย่างไม่เคยมีมาก่อนวิดีโอนั้นแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ว่าผู้คนหลายพันคนกดแชร์และแสดงความคิดเห็นด้วยความไม่พอใจเรียกร้องความเป็นธรรมภายในพริบตา ที่เมืองหลวงประจำจังหวัดห่างออกไปกว่า30 กิโลเมตร ในบ้านพักส่วนตัวอันอบอุ่นพลตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดกำลังถอดเครื่องแบบตำรวจอันน่าเกรงขามที่สวมใส่เป็นประจำออกวันนี้เขาขออนุญาตกลับบ้านเร็วสวมเสื้อผ้าอยู่บ้านเรียบง่ายเป็นเสื้อยืดสีซีดและกางเกงสแลกที่ชายขาขาดเล็กน้อยเขาพับแขนเสื้อเตรียมทำความสะอาดหิ้งพระเพื่อที่พรุ่งนี้พี่น้องทั้งสองคนจะได้ช่วยกันเตรียมเครื่องสังเวยทำบุญให้พ่อ เขากำลังวางจานผลไม้ลงบนโต๊ะโทรศัพท์ของณรงค์ฤทธิ์ก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องทำลายความเงียบสงบอันเคร่งขรึมเป็นสายจากผู้ช่วยคนสนิทณรงค์ฤทธิ์ขมวดคิ้วกดรับสายด้วยน้ำเสียงที่ยังคงสงบฉันฟังอยู่มีอะไรรีบด่วนหรือเปล่าฉันกำลังทำความสะอาดหิ้งพระ ผู้กำกับครับคุณเปิดไลน์ดูเดี๋ยวนี้เลยครับเรื่องใหญ่แล้วครับเหมือนจะเป็นคุณแม่และจ่าคมกริชครับเสียงของผู้ช่วยขาดห้วงด้วยความตื่นตระหนกหัวใจของณรงค์ฤทธิ์หล่นวูบมือที่กำลังถือผ้าเช็ดรูปพ่อเริ่มสั่นเทาเขาเปิดข้อความวิดีโอเล่นอัตโนมัติสิ่งที่ปรากฏ ต่อสายตาของเขาคือมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าดรีมคันเก่าคู่ใจของที่ระลึกจากพ่อที่ล้มคว่ำอยู่แล้วเสียงอันยียวนของคนในเครื่องแบบก็ดังขึ้นณรงค์ฤทธิ์กลั้นหายใจเมื่อเห็นสุวิทย์เตะทำลายตะกร้าเครื่องเซ่นณรงค์ฤทธิ์รู้สึกเหมือนหน้าอกถูกกระแทกอย่างแรงแต่เมื่อเขาเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยเลือดของคมกริชและภาพคุณแม่สมใจกอดอกทรมานขณะถูกลากไปโทรศัพท์ในมือของณรงค์ฤทธิ์เกือบหลุดร่วงลงพื้นใบหน้าของผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเปลี่ยนจากตกตะลึงเป็นแดงก่ำอย่างรวดเร็วก่อนจะซีดเผือดราวกับศพจากความโกรธแอ ค้นสุดขีดและความหวาดกลัวที่เข้าครอบงำดวงตาของเขามีเส้นเลือดสีแดงปูดโปนแม่ของเขาผู้หญิงที่ยากลำบากเลี้ยงดูพี่น้องสองคนให้เติบโตมาเธอมีประวัติป่วยเป็นโรคหัวใจร้ายแรงและต้องพกยาติดตัวเสมอกำลังถูกทรมานโดยคนใต้บังคับบัญชาของเขาเองและน้องชายของเขาน้องชายผู้แสนดีที่เป็นความภาคภูมิใจของวงตระกูลกำลังถูกทำร้ายอย่างทารุณกลางวันแสกๆขณะกำลังแสดงความกตัญญูไอ้พวกสารเลวเสียงคำรามของณรงค์ฤทธิ์ดังก้องไปทั่วห้องเพราะความกลัวว่าแม่จะหัวใจกำเริบและไม่มียาทำให้สติของเขามอดไม่เขารีบคว้าพวงกุญแจรถบนโต๊ะ พแล้วพุ่งออกไปที่ประตูราวกับลูกศรในความโกลาหลนั้นณรงค์ฤทธิ์ลืมกระเป๋าสตางค์ที่เก็บบัตรประจำตำแหน่งซึ่งอยู่ในกระเป๋าเสื้อเครื่องแบบตำรวจเวลานี้เขาไม่ใช่ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอีกต่อไปเขาเป็นเพียงลูกชายคนหนึ่งที่กำลังวิ่งแข่งกับความตายเพื่อช่วยแม่ ณรงค์ฤทธิ์สตาร์ทรถกระบะส่วนตัวพร้อมกับโซตรงหาผู้กำกับการตำรวจภูธรอำเภอผู้ดูแลพื้นที่ของสุวิทย์ ฮัลโหลผมรับสายครับท่านผู้กำกับปลายสายผู้กำกับตำรวจภูธรอำเภอรับสายด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อยเพราะไม่บ่อยนักที่จะเห็นเจ้านายโทรตรงมาในช่วงพักเที่ยงแบบนี้ฟังให้ดี เสียงของณรงค์ฤทธิ์เย็นเยียบราวกับน้ำแข็งทุกคำพูดลอดไรฟันออกมาพร้อมกับจิตสังหารที่รุนแรงกลบเสียงเครื่องยนต์คำราม ไปที่สถานีของไอ้สุวิทย์ตรงสามแยกปากทางเข้าหมู่บ้านเดี๋ยวนี้มันควบคุมตัวแม่และน้องชายของผมไว้แม่ผมป่วยเป็นโรคหัวใจถ้า ท่านเป็นอะไรไปคุณเตรียมเขียนใบลาออกและติดคุกพร้อมกับมันได้เลยผมกำลังไปคุณมีเวลา10 นาที ปลายสายผู้กำกับตำรวจภูธรอำเภอหน้าซีดเผือดไร้สีเลือดเขารู้ดีว่าณรงค์ฤทธิ์พูดจริงทำจริงการที่ลูกน้องทำร้ายแม่ของผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดหมายถึงจุดจบของอาชีพเขาเหงื่อไหลท่วมตัวเขาตะโกนเร่งคนขับรถให้เหยียบคันเร่งสุดกำลังมือสั่นเท้ากดโทรหาสุวิทย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่ารับสายสิไอ้โง่รับสายแล้วปล่อยตัวเขาซัก แต่ที่สถานีตำรวจโชคชะตาได้กำหนดจุดจบอันน่าเศร้าสำหรับคนที่เย่อหยิ่งไว้แล้วโทรศัพท์ของสุวิทย์สว่างวาบขึ้นชื่อของผู้กำกับอำเภอกระพริบทีสุวิทย์ที่กำลังเพลิดเพลินกับการโอ้อวดผลงานของตนเหลือบม องแล้วทำปากเบยอย่างเย่อหยิ่งตาแก่นี่น่ารำคาญจริงช่วงพักเที่ยงก็ยังไม่เว้นเขายื่นมือปัดปุ่มปฏิเสธการรับสายแล้วโยนโทรศัพท์ไปข้างๆเพื่อเสพสุขกับอำนาจลวงตาเขาไม่รู้เลยว่าการปัดมือปฏิเสธสายนั้นได้ตัดเส้นทางชีวิตของเขาเองอย่างเป็นทางการแล้วเขากลับไปหัวเราะร่ากับลูกน้องช่างมันเถอะพวกเราไปดูคนไข้ในห้องขังเบอร์ 4เป็นยังไงบ้างแล้วสำนึกผิดแล้วหรือยังแกล้งปวดหัวใจอยู่ ประตูห้องขังเบอร์ 4ยังคงปิดสนิทชีวิตของคุณแม่สมใจกำลังร่วงโรยในขณะที่พายุใหญ่สองลูกกำลังพุ่งเข้ามาด้วยพลังทำลายล้าง งอที่สุวิทย์ไม่สามารถจินตนาการได้ รถสองคันพุ่งทะยานราวกับลูกศร พาสายลมนำพาความโกรธแค้น และการพิพากษาของโชคชะตามา ด้วยรถกระบะส่วนตัวของณรงค์ฤทธิ์มาถึงก่อนเสียงยางเสียดสีกับถนนดังเอี๊ยดอ๊าดแสบแก้วหูฝุ่น ยังไม่ทันจางหายประตูรถก็เปิดออกณรงค์ฤทธิ์ก้าวลงมาเขาพุ่งตรงเข้าไปยังห้องเวรยามรูปลักษณ์ของเขาไม่ต่างจากชาวนาที่ลำบากยากแค้นกำลังตามหาความยุติธรรมแต่รัศมีที่แผ่ออกมาจากเขานั้นดุดันราวกับเสือร้ายที่ถูกยั่วโทสะ ใครชื่อสุวิทย์ออกมาเดี๋ยวนี้ เสียงคำรามของณรงค์ฤทธิ์ดังก้องไปทั่วอาคารเวรยามเสียงดังมาก จนกระจกหน้าต่างหลายบานสั่นสะเทือนตำรวจเวรยามสองนายที่กำลังพูดคุยกันอยู่ตกใจ จนทำปากกาหล่นสุวิทย์ที่กำลังจะลุกขึ้น เตรียมจะเดินไปที่บริเวณควบคุมตัวได้ยินเสียงตะโกนเขารีบขมวดคิ้วอย่างหงุดหงิดที่ถูกขัดจังหวะซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขารัดเข็มขัดจัดทรงผมที่มันวาวแล้ว เดินทอดน่องออกไปที่ห้องโถง ด้วยสีหน้าบูดบึ้ง และเย่อหยิ่ง สิ่งที่สุวิทย์เห็นคือภาพของชายวัยกลางคนแต่งกายมอซอดูรกรุงรังใบหน้าแดงก่ำเหงื่อไหลท่วมตัวกำลังยืนชี้นิ้วตะโกนเสียงดังอยู่กลางห้องโถง ด้วยสายตาที่ตัดสินคนอย่างเคยชินสุวิทย์จัดให้ณรงค์ฤทธิ์อยู่ในกลุ่มชาวบ้านไร้การศึกษาทันทีคงเป็นญาติของไอ้เด็กหนุ่มที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเพื่อก่อความวุ่นวายหรือมาขอร้อง สุวิทย์เดินเข้ามาใกล้ไม่แม้แต่จะทักทายเขากระดกคางชี้ตรงไปที่หน้าณรงค์ฤทธิ์ด้วยน้ำเสียงที่เหนือกว่า และดูถูกเหยียดหยาม แกเป็นใครกันวะถึงได้กล้าบุกเข้ามาในสถานีตำรวจแล้วโวยวายเสียงดังขนาดนี้ ญาติของไอ้หมอนั่นมาร้องขอใช่ไหม ฉันบอกแล้วว่าไม่มีการร้องขออะไรทั้งนั้นออกไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่ฉันจะจับแกเข้าคุกไปอีกคน ณรงค์ฤทธิ์ยืนนิ่งไปชั่วครู่หนึ่งความโกรธทำให้หน้าอกของเขาแทบจะระเบิดเส้นเลือดขมับเต้นตุบๆแต่สิ่งที่ทำให้เขาแข็งค้างไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความตกตะลึงกับความจองหองและโง่เขลาอย่างที่สุดของสุวิทย์เขาไม่เชื่อเลยว่าภายใต้การบริหารงานของเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่ใช้อำนาจตามอำเภอใจแบนลีดูถูกประชาชนและไร้วินัยถึงขนาดนี้ แกจะจับฉันงั้นหรือณรงค์ฤทธิ์เค้นเสียงลอดไรฟันทุกคำพูดดังคมกริบมือของเขากำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อจนเจ็บแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครแกรู้ไหมว่าแกกำลังควบคุมตัวใครไว้ข้างในสุวิทย์หัวเราะเยาะรอยยิ้มมุมปากแสดงความดูถูกเหยียดหยามเขาย่างก้าวเข้ามาใกล้ณรงค์ฤทธิ์พ่นลมหายใจที่อบอวลไปด้วยกลิ่นบุหรี่ใส่หน้าผู้กำกับด้วยน้ำเสียงท้าทายฉันไม่สนหรอกว่าแกเป็นใครที่สถานีนี้ฉันคือกฎฉันคือพ่อของแกแกดูสภาพตัวเองสิเหมือนขอทานมากกว่าจะเป็นคนมาเรียกร้องความยุติธรรมซะอีกลูกน้องไล่ไอ้แก่คนนี้ออกไปจาก ประตูสถานีถ้ามันยังดื้อดึงขัดขืนก็ใส่กุญแจมือแล้วจับไปขังรวมกับแม่ลูกคู่นั้นให้มันบันเทิงกันไป ตำรวจเวรยามสองนายรับคำสั่งแม้จะรู้สึกว่าท่าทีของณรงค์ฤทธิ์แปลกประหลาดแต่คำสั่งของ หัวหน้าชุดเป็นสิ่งที่เด็ดขาดพวกเขารีบกรูกันเข้ามารุมจับแขนณรงค์ฤทธิ์เพื่อลากเขาออกไปปล่อยนะ ณรงค์ฤทธิ์ตะโกนเขาสะบัดมือตำรวจนายหนึ่งอย่างแรงจนเขาเสถลาล้มขมำไปชนผนัง ในจังหวะวิกฤตนั้นเองเสียงไซเรนก็หวีดหวิวอย่างต่อเนื่อง ดังลั่นอยู่หน้าประตูสถานีฉีกกระชากบรรยากาศที่ตึงเครียด รถยนต์ตำรวจสีน้ำเงินของสถานีตำรวจภูธรอำเภอพุ่งเข้ามาในลานสถานีด้วยความเร็วสูงเบรกจนยังไม่เกือบจะชนป้อมยามประตูรถเปิดออกผู้กำกับสุรชัยพุ่งลงมาอย่างรีบร้อน ยังไม่ทันได้สวมหมวกแก๊ปเรียบร้อยเสื้อผ้าหลุดลุ่ยใบหน้าซีดเผือดไร้สีเลือดดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีดเขาวิ่งหน้าตาตื่น เข้ามาในห้องเวรยาม และภาพที่ผู้กำกับสุรชัยเห็นทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้นหัวหน้าชุดสุวิทย์กำลังชี้นิ้วด่าผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดส่วนลูกน้องกำลังล้อมกรอบเตรียมจัดการเจ้านายที่ใหญ่ที่สุดของกองกำลังตำรวจทั้งจังหวัดเขารู้สึกว่าโลกหมุนคว้างหัวเขาอ่อนแรงจนแทบจะทรุดลงตรงนั้นหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เสียงกรีดร้องอันแหบแห้งของผู้กำกับสุรชัยดังก้องขึ้นด้วยความหวาดกลัวสุดขีดราวกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือของคนที่กำลังจะจมน้ำสุวิทย์ แกบ้าไปแล้วเหรอแกรู้ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ปล่อยเดี๋ยวนี้คุกเข่าลงสุวิทย์สะดุ้งหันกลับมามองเจ้านายที่กำลังวิ่งเข้ามาเหมือนถูกผีหลอกด้วยความงุนงงเหงื่อไหลท่วมตัว เป็นทางเขายังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นหัวสมองที่มืดมัวเพราะอำนาจลวงตาของเขายังประมวลผลไม่ทันเขาพูดติดอ่างด้วยน้ำเสียงที่ยังคงมีความไม่พอใจ ท่านครับท่านเป็นอะไรไปไอ้หมอนี่มันเข้ามาสร้างความวุ่นวายผมกำลังให้ลูกน้องระงับเหตุครับหุบปาก ผู้กำกับสุรชัยพุ่งเข้ามาฟาดฝ่ามือลงบนใบหน้าของสุวิทย์อย่างแรงเท่าที่ชีวิตเคยทำมาแรงตบนั้น ทำให้สุวิทย์หมุนคว้างงนเงยล้มขมำลงบนม้านั่งใกล้ๆมุมปากมีเลือดไหลซิบๆทั้งสถานีเงียบกริบลูกน้องยืนนิ่งราวกับรูปปั้นผู้กำกับสุรชัยหอบหายใจชี้มือไปที่ณรงค์ฤทธิ์ นี่ยืนระหงด้วยใบหน้าเย็นชาแล้ว หันไปตะโกนใส่หน้าสุวิทย์แกเบิกตาโตๆดูให้ชัดๆนี่คือพลตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดแกอยากตายนักใช่ไหมสุวิทย์แกอยากจะฆ่าฉันไปด้วยใช่ไหม คำพูดของผู้กำกับสุรชัยดังก้องราวกับฟ้าผ่ากลางหูฉีกกระชากความคิดของสุวิทย์และลูกน้องทั้งสถานีบรรยากาศรอบข้างพลันแข็งทึ่งเงียบสงบจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงพัดลมเพดานหมุนดังอิดอาดอยู่เหนือหัวสุวิทย์กุมแก้มดวงตาเบิกโพลงจ้องมองชายสวมเสื้อยืดเก่าๆสวมรองเท้าแตะที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาอ้าปากค้างคอหอยแข็งไปหมดราวกับถูกใครบางคนบีบคอภาพของท่านผู้กำกับผู้ทรงอำนาจในข่าวโทรทัศน์ ในที่ประชุมออนไลน์ต่างๆพลันย้อนกลับมาทับซ้อนกับภาพชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความพินาศใบหน้าของสุวิทย์เป ลี่ยนจากแดงก่ำเป็นเขียวซีดแล้วขาวซีดราวกับศพลอยน้ำแขนขาของเขาสั่นระริกควบคุมไม่ได้ความหวาดกลัวอย่างที่สุดเข้าครอบงำทุกเซลล์เขาเพิ่งขู่จะจับผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเขาเพิ่งจะคิดทำร้ายผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัด ณรงค์ฤทธิ์ไม่แม้แต่จะชายตามองสุวิทย์สำหรับเขาแล้วในเวลานี้สุวิทย์เป็นเพียงแมลงตัวเล็กๆที่ไม่คู่ควรแก่การใส่ใจเขาสะบัดผู้กำกับสุรชัยที่กำลังจะวิ่งเข้ามาอธิบายออกไปข้างๆแล้วก้าวเข้าไปคว้าคอเสื้อของสุวิทย์ยกตัวเขาขึ้นราวกับยกไก่ป่วยๆแม่ฉันอยู่ไหนน้องชายฉันอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน ณรงค์ฤทธิ์คำรามลมหายใจอุ่นๆเป่ารดใบหน้าของสุวิทย์ดวงตาที่แดงก่ำทำให้สุวิทย์กลัวจนควบคุมร่างกายไม่ได้กางเกงของเขามีรอยเปียกชื้น คะห้องเบอร์ 4กุญแจผัดผมสุวิทย์ตัวสั่นฟันกระทบกันกึกกึกมือไม้สั่นรนควานหากุญแจในกระเป๋ากางเกงแต่ด้วยความตื่นกลัวทำให้มันร่วงหล่นลงบนพื้นกระเบื้องดังแก๊ง ณรงค์ฤทธิ์ปล่อยสุวิทย์ลงทำให้เขาล้มก้นจ้ำเบ้าลงบนพื้นราวกับกองเนื้อเหลวเขาก้มลงหยิบพวงกุญแจไม่พูดอะไรอีกก้าวเท้าแตะประตูผัวพุ่งตรงเข้าไปยังพื้นที่ควบคุมตัวเขาวิ่งไปตามทางเดินที่ทอดยาวและมีลมโกรกเสียงรองเท้าแตะกระทบพื้นดังแตกแตกอย่างเร่งรีบวิ่งไปพลางตะโกนไปด้วยเสียงที่เคยคมกริบของผู้นำตอนนี้แตกพร่าด้วยความหวาดกลัวคมกริชแม่ลูกมาแล้วพี่มาแล้วข้างหลังเขาการล่มสลายของอาณาจักรแห่งอำนาจที่ช่อฉนได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแต่ตรงหน้าเขาคือการวิ่งแข่งอันโหดร้ายเพื่อช่วงชิงชีวิตแม่ผู้เป็นที่รักจากเงื้อมมือมัจจุราช เสียงรองเท้าแตะเสียดสีกับพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบหยุดลงตรงหน้าประตูห้องขังเบอร์ 4มือที่เคยจับปืนอย่างมั่นคงของผู้กำกับผู้เจนสนามอย่างโชกโชนกลับสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้กว่าจะเสียบกุญแจเข้ากับรูกุญแจได้สำเร็จเสียงลูกกุญแจกระทบกันดังแกรกประตูเหล็กหนักอึ้งส่งเสียงเอียดอาร์ตเปิดออกแสงสีเหลืองนวลจากทางเดินสาดส่องเข้าไปเผยให้เห็นภาพที่ทำให้หัวใจของณรงค์ฤทธิ์ราวกับถูกค้อนทุบจนแหลกละเอียด ในมุมห้องที่มืดมิดและอับชื้นคมกริชกำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นกอดแม่ไว้แน่นแนบกายใบหน้าของทหารหน่วยรบพิเศษผู้แข็งแกร่งตอนนี้อาบไปด้วยน้ำตาเขาพยายามนวดหน้าอกให้คุณแม่สมใจอย่างบ้าคลั่งปากก็พร่ำเรียกซ้ำๆแม่ครับตื่นสิครับแม่พี่ณรงค์ฤทธิ์มาแล้วแม่ต้องไม่ทิ้งลูกนะ คุณแม่สมใจนอนแน่นิ่งใบหน้าเขียวคล้ำลมหายใจของเธอเป็นเพียงเสียงคลืดคลาดอ่อนแรงราวกับเปลวเทียนต้องลมพายุมือที่ผอมแห้งของเธอปล่อยทิ้งลงข้างลำตัวอย่างเย็นเฉียบ แม่ณรงค์ฤทธิ์คำรามเขาพุ่งเข้าไปในห้องขังคุกเข่าลงข้างๆเขาจับชีพจรที่คอของแม่ อ่อนอ่อนมากอาการหัวใจกำเริบจากการขาดการใช้ยาและภาวะช็อกทางจิตใจได้ผลักเธอเข้าสู่ประตูมรณะอุ้มแม่ไปที่รถเร็วเข้าคมกริช ณรงค์ฤทธิ์ตะโกนน้ำเสียงของเขาแตกพร่าแต่เต็มไปด้วยอำนาจ และความเด็ดขาดคมกริชราวกับถูกปลุกให้ตื่นเขาอุ้มแม่ขึ้นพาดหลังแล้ววิ่งออกไปราวกับพายุณรงค์ฤทธิ์วิ่งตามหลังพยุงหลังแม่ไว้พี่น้องทั้งสองคนพุ่งทะยานผ่านห้องเวรยามที่ซึ่งสุวิทย์ยังคงนั่งจมกองเลือดอยู่บนพื้นและผู้กำกับสุรชัยกำลังยืนตัวสั่นพิงกำแพงเมื่อเดินผ่านสุวิทย์ไปณรงค์ฤทธิ์หยุดชะงักไปเพียงเสี้ยววินาทีเข หาไม่ทำร้ายสุวิทย์ไม่ด่าทอแต่เขากลับส่งสายตาหนึ่ง ให้สุวิทย์สายตาที่เต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามอย่างที่สุด และเป็นคำพิพากษาประหารชีวิตสำหรับอาชีพของสุวิทย์ ใส่กุญแจมือมันซะรักษาที่เกิดเหตุไว้ห้ามใครออกจากที่นี่แม้แต่ก้าวเดียว ณรงค์ฤทธิ์ออกคำสั่งกับผู้กำกับสุรชัยแล้วรีบพุ่งไปที่รถกระบะคำรามเสียงเครื่องยนต์ ฉีกกระชากความมืดมิดที่กำลังโรยตัวลงแล้วพุ่งทะยานไปสู่โรงพยาบาลประจำอำเภอในรถณรงค์ฤทธิ์ขับรถด้วยความเร็วราวกับปีศาจพร้อมกับโทรศัพท์หาผู้อำนวยการโรงพยาบาลเรียกร้องให้เตรียมทีมแพทย์ฉุกเฉินที่เก่งที่สุดไว้ให้พร้อมด้านหลังรถคมกริชพยายามผายปอดให้แม่อย่างต่อเนื่องน้ำตาไหลรินอาบใบหน้าที่เหี่ยวย่นของเธอ ที่ห้องฉุกเฉินไฟสีแดงที่บ่งบอกถึงการผ่าตัดสว่างจ้าแสบตาชายสองคน คนหนึ่งคือผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอีกคนคือทหารหน่วยรบพิเศษ ยืนพิงผนังทางเดินเสื้อผ้าหลุดลุ่ยและคราบฝุ่น และเลือดแห้ง ไม่มีใครพูดอะไรกัน แต่ในใจของพวกเขามีแต่ความหวาดกลัวสุดขีด และความสำนึกผิดที่กัดกินใจ หากพวกเขามาไม่ทันหากแม่เป็นอะไรไป เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าเนิ่นนานราวกับหนึ่งศตวรรษในที่สุด ประตูห้องฉุกเฉินก็เปิดออกคุณหมอสูงวัยก้าวออกมาถอดหน้ากากอนามัย ถอนหายใจอย่างโล่งอก โชคดีมากครับที่ครอบครัวพามาได้ทันเวลาช้าไปอีก5 นาทีหัวใจก็จะหยุดเต้นแล้ว คุณแม่พ้นขีดอันตรายแล้วครับ แต่ต้องพักผ่อนอย่างเต็มที่ พี่น้องณรงค์ฤทธิ์และคมกริชชกอดกันแน่นหยาดน้ำตาแห่งความสุขของลูกผู้ชายเหล็กไหลริน เมื่อคุณแม่สมใจฟื้นคืนสติคำแรกที่เธอพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ไม่ใช่การบ่นถึงความเจ็บปวดแต่เป็นเรื่องของพ่อ กลับบ้านเถอะลูก พ่อกำลังรออาหารอยู่อย่าให้พ่อหิวเลย แม้ว่าแพทย์จะแนะนำให้อยู่โรงพยาบาลแต่ด้วยความเข้าใจในความปรารถนาของแม่ และความรักอันมั่นคงที่เธอมีต่อสามีณรงค์ฤทธิ์และคมกริชจึงขออนุญาตพาแม่กลับบ้านเพื่อดูแลด้วยยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างครบครัน ที่ทางเดินโรงพยาบาลก่อนที่จะพาแม่กลับบ้านพลตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์ในฐานะผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดได้ลงนามในคำสั่งพักราชการฉุกเฉินบนฝากระโปรงรถทันทีหัวหน้าชุดสุวิทย์ถูกถอดยศตำรวจในคืนนั้น และถูกดำเนินคดีในข้อหาดูหมิ่นผู้อื่นทำร้ายร่างกายและใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นโดยผิดกฎหมายภาพของสุวิทย์ที่ถูกใส่กุญแจมือด้วยกุญแจมือเดียวกับที่เขาเคยใช้ใส่คมกริชถูกคุมตัวไปโดยก้มหน้ากลายเป็นบทเรียนอันเจ็บปวดสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งองค์กรผู้กำกับสุรชัยก็ถูกพักราชการรอการพิจารณาทางวินัยฐานละเลยการกำกับดูแล ฟ้ามืดแล้วบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังเล็กๆของแม่ลูกทั้งสามหลังสุดท้ายของตรอกซอยอันเงียบสงบสว่างไสวด้วยแสงไฟอันอบอุ่นมื้ออาหารทำบุญให้พ่อปีนี้ล่าช้ากว่าทุกครั้งและไม่ได้มีอาหารเลิศรสอะไรกล้วยน้ำว้าที่แหลกและถูกแทนที่ด้วยกล้วยหวีอื่นที่ซื้ออย่างเร่งรีบจากริมทางข้าวเหนียวมูนก็เย็นชืดลงไปมากแต่บรรยากาศในบ้านกลับเคร่งขรึมและอบอุ่นอย่างน่าประหลาด คุณแม่สมใจแม้จะยังอ่อนแรงแต่ก็ยืนกรานที่จะนั่งบนเตียงไม้ไผ่ มองไปยังหิ้งพระด้วยสายตาอันเปี่ยมน้ำตายืนอยู่หน้าหิ้งพระที่ควันธูปหอมกรุ่นคือลูกชายทั้งสองคนผู้เป็นเลิศของเธอไม่ใช่เสื้อผ้าที่เลอะเทอะหลุดลุ่ยอย่างเมื่อช่วงบ่ายคมกริชสวมชุดเครื่องแบบพรางของทหารหน่วยรบพิเศษเหรียญตราเกียรติสยิบระยับประดับอยู่บนนอกข้างๆเขาณรงค์ฤทธิ์ยืนสง่างามในชุดเครื่องแบบสีกากีของตำรวจยศพลตำรวจโทส่องประกายอยู่บนบ่า พี่น้องทั้งสองยืนตรงทำความเคารพตามระเบียบแบบแผนการทำความเคารพต่อรูปถ่ายของพ่อผู้ล่วงลับผู้ที่กำลังยิ้มอย่างอ่อนโยนในเครื่องแบบทหารเก่าๆในกรอบรูปพ่อครับ ณรงค์ฤทธิ์กล่าวเสียงสะอื้นวันนี้พวกเราเกือบจะปกป้องแม่ไว้ไม่ได้แต่ลูกขอสัญญาครับพ่อตราบใดที่ลูกยังสวมเครื่องแบบนี้ลูกจะไม่ยอมให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์คนใดต้องทนทุกข์จากความอยุติธรรมและความอัปยศสู่ภายใต้อำนาจที่ไม่ชอบธรรมเหมือนที่ครอบครัวเราต้องเผชิญในวันนี้ลูกจะกำจัดคนชั่วที่ทำให้เครื่องแบบนี้แปดเปื้อนให้หมดไปคมกริชกล่าวเสริมพี่ชาย ด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ลูกขอสัญญาว่าจะยังคงจับปืนปกป้องประเทศชาติ และปกป้องความสงบสุขของมื้ออาหาร พร้อมหน้าพร้อมตาของแม่และประชาชน ควันกำยานลอยกรุ่นอบอวลไปทั่วบรรยากาศยามค่ำคืนที่เงียบสงบแม่ลูกทั้งสามคน พร้อมหน้ากันรอบโต๊ะอาหารยามค่ำคืนที่ล่าช้าออกไปภายนอกลมหนาวยังคงพัดโชยแต่พายุร้ายได้ผ่านพ้นไปแล้วคืนความสงบสุขดังเดิมให้กับผู้คนผู้ซื่อสัตย์ความยุติธรรมอาจมาช้า แต่จะมาถึงเสมอตราบใดที่เปลวไฟแห่งมโนธรรมและความรับผิดชอบยังคงลุกโชน ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง เรื่องราวชีวิตประจำวัน และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆล่าสุด ห่อ